สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มาแล้วมาแล้วครัวคุณหนุ่ยมาแล้วค่ะ วันนี้เฮามาเบิ่งเอ่องาน festival มื้ออื่นค่ะ เริ่มมื้ออื่น เริ่มวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ หมอลำค่ะ
ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ
หมอลำ festival ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาแค่งงว่า
โอ้ย สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเป็นวงนะจอย มื้ออื่นเป็นวงซ่านเราบันเทิงศิลป์
เอ้ยเป็นซ่านเราบันเทิงศิลป์ครับผม
ค่ะ มื้อที่สองเป็นเสียงอีสานค่ะพี่น้อง
เริ่มเปิด วันที่สองเป็นเสียงอีสานวันที่สามเป็น
เป็นอีสานนครศิลป์ค่ะ
อีสานนครศิลป์
ค่ะ นี่เพิ่นร้อง
โน่นนฟังฟังคุณนะครับดนตรี
ดนตรีทางฟังพุ่น โอ้ บรรยากาศน่าจะคึกคักอยู่ค่ะพี่น้องเป็นทางเขาค่ะ
ทางเขาเนาะ
ไปเบิ่งทางเขาพาพี่น้องไปเบิ่งทางเขา
เข้าเขาทางข้างตัวนี้
เขาสองทางข้าง โอ
เอาเบื้องข้างหน้าไหมครับ
้ ยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้อง ในลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะพี่น้อง
พรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
เริ่มพรุ่งนี้ค่ะ
เริ่มพรุ่งนี้นะครับ
พูดอะบรรยากาศค่ะ
ไปดู
อ๋อ นี่
ทางเข้าข้างหน้านะครับ นี่ยังไม่แนวนะครับ
โอ้ทางเก่าตรวจอาวุธพร้อมพุ่นนะคะพี่น้อง ตรวจอาวุธ งานเขายังเริ่มยังไม่เริ่มนะคะ งานเตรียมพร้อมพรุ่งนี้ค่ะพี่น้อง
นี่ครับ
โอ้ สวยงามเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ครัวคุณหนุ่ยกับกระบับไก่นาจอยมาถ่ายไว้ด้วยค่ะพี่น้องถ่ายให้ เอฟ ซี สถานที่อยู่ ผู้ใดจะมากค่ะ อยู่ที่ลานทุ่งศรีเมือง อุดรธานีค่ะ วันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะ
ยืนครับผม นี่ รายการรับ
รายการ ก็จะมีงาน
งานงานงานถ้าอะไรเสร็จอะบอกพี่หน่อยพี่พี่ได้รับมาทำกับงาน สามวันนะครับผมยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
โอ้ยบนคอนเซ็ปต์
ไปซิครับ
ปะจะพาไปเบิ่งข้างในค่ะพี่น้อง
ไปตามนี้นะครับตามนี้
อ๋อ มี นี่ค่ะ มีหม่องตรวจอาวุธพร้อมค่ะ โอ้ ระบบความปลอดภัย
แน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะพี่น้อง
เขามานี่มันถึงห้องเล่นมาครับ
<laughs> ปี๊ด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 
ตีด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 เลยพี่น้องเนี่ยผู้ใดมีอาวุธ
แมน ผู้ใดมีอาวุธก็จะฮ้องติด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 
ผู้ใดมีอาวุธสิห้องตีดตีดเลยนะครับตรวจอาวุธเข้มเข้มเลยครับ
เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง
นะครับผมเวทีไงนะครับ
เว้ย ค่ะวิธีไงค่ะพูดอาหารการกินมีหม่องนั่งกันพร้อมค่ะพี่น้อง
โอ้นี่ ทำเป็นบ้านเขาก็เป็นไอ้กระบองเนาะกระบองแต่ว่านี่โอ้ยเป็นเฮ็ด
เออกระบอกเออ
กระบองสมัยใหม่ต้องใส่ไฟฟ้าครับผม
บ่ต้องห่วงของขายค่ะพี่น้องเต็มร้านแน่นอนค่ะพี่น้อง งานมี หมอลำจะเด่นประมาณยี่สิบเอ็ดรายการ แต่ว่ากิจกรรมก็จะมีตั้งแต่ค่ำไปเลยนะคะพี่น้อง
คน
โอ้
ห้ามดูดบุหรี่ห้ามกินเหล้าห้ามชกต่อยกันมีหลายแนว
เออ มีหลายแนวค่ะ ห้ามหมดเลย
ได้
โอ้เวที
เตรียมงานกันคึกคักเลยครับ
มื้ออื่นผู้ว่ามาเปิดงานค่ะ
ว่าโอ้ผู้ว่ามาเปิด
แม่นค่ะ
คนมาหลาย
จ้ะ
คนมาด้านหลังหลายแล้ว
แม่น ผู้ว่ามาเปิดงาน
คือเป็นเวทีกลางนะครับผม เวทีเป็นหมอลำครับ
งานอยู่ทุ่งลานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะพี่น้อง งานมันมีวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ มื้อแรกก็ซานเล้าบันเทิงศิลป์ค่ะ เริ่มแสดงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนค่ะ นี่เนาะค่ะ บรรยากาศ พื้นที่กว้างขวางค่ะพี่น้อง น้องๆก็เริ่มมา มื้อนี้เตรียมเวทีค่ะพี่น้อง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดงานเลยค่ะ มื้ออื่น กระทรวงการและท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ หมอลำเฟสติวัล น้องๆก็มาซ้อม อะไรนะจอย
ไม่วาดกันสดๆเลย
อ๋อวาดกันสดๆเลย
มีแบบแปลนอะไรแล้วก็รับวาดกันตรงนั้น
อ๋อ ฝีมือน้องค่ะ
นี่ดูเด็กๆจะซ้อมมา
ครับผมเอาละฮะแล้วตอนนี้ฮะขบวนพาเหรดหมอลำคาร์นิวัลของเราฮะเริ่มเดินทางมาถึงแล้วขอเสียงต้อนรับจากพี่น้องทุกคนหน่อยเด้อ
น้องซ้อมค่ะ
และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วฮะมาเปิดขบวนม่วนซื่นของเรากันเลยเด้อครับ
อันนี้นะครับขบวนจะเริ่มมาจากบริเวณด้านหลังนะครับ จะเป็นการเต้นไหลมาเรื่อยๆนะครับ